สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุย มาไกด์ไลน์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์นี่นะครับ คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ว่าดวงของท่านในช่วงเดือน พฤษภาคม 2564 นั้นจะเป็นไปในรูปแบบใดจะเป็นไปแนวทางใดเนี่ยนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน โดยในวันที่ 1 ดาวเกตย้ายเข้าราศีกันย์ วันที่ 6 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพฤษภ วันที่ 15 นะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพฤษภและวันที่ 31 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีเมถุน ซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือดาวเสาร์และก็ดาวศุกร์ในช่วงวันที่ 6 ถึง 30 นะครับพฤษภาคมก็ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวราหู ซึ่งจะส่งผลต่อ ชาวราศีกันย์ยังไงนั้น เรามาพูดมาคุยกันในด้านแรกนี่นะครับ ดวงลัคนาของชาวราศีกันย์นี่นะครับ หรือชาวราศีกันย์ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นี่นะครับ ดวงการเงินของชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี่นะครับ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินสถิตอยู่ในภพมรณะ ตรงนี้จะส่งผลให้การเงินของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ การเงินไม่ค่อยคล่องตัวขาดคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน นะครับ เมื่อมีปัญหาเมื่อติดขัดให้ระวังเรื่องทรัพย์สินเงินทอง แต่ในช่วงนี้จะดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจทำมาค้าขายที่เกี่ยวข้องกับการหมุนเวียนเงินหรือประเภทซื้อมาขายไป นะครับ จะทำให้การเงินคล่องตัวมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะครับ ท่านยังมีโอกาสได้รับมรดกนะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากญาติพี่น้องจากบิดามารดา นะในช่วง วันที่ 6 ถึงวันที่ 30 พฤษภาดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในภพสุภะในราศีพฤษภ ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้การเงินของท่านจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงิน นะครับ เมื่อมีการติดขัดเมื่อมีปัญหาปุ๊บก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือท่านไปลงทุน ไปทำธุรกิจคิดโครงการโปรเจกต์ต่างๆขึ้นมา ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน support ในเรื่องของทุนในเรื่องของปัจจัยต่างๆ นอกจากนี้นะครับรายได้ที่เข้ามานะทรัพย์สินต่างๆ ก็จะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น การเงินมีความคล่องตัว นะมีความราบรื่นจะคิดจะทำสิ่งใด ก็มักจะสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับและนอกจากนี้ชาวราศีกันนะครับได้เงินได้ทองมาในช่วงนี้ก็มักจะเอาไปทำบุญช่วยเหลือในหน่วยงานในองค์กรต่างๆนะครับในสถานสงเคราะห์ต่างๆก็จะเป็นผลดีกับท่านนะจะเป็นการสั่งสมบุญสั่งสมบารมีทำให้ทรัพย์สินเงินทองของท่านเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับนอกจากนี้ ชาวราศีกันนะครับมักจะมีพวกที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดมิเนียม หรือท่านลงทุนในพวกนี้นะครับ จะประสบความสำเร็จ ได้รับกำไรได้รับผลตอบแทนในทางที่ดีขึ้นหรือชาวราศีกันในช่วงนี้อาจจะได้รับ ค่าตอบแทนนะครับจากชื่อเสียงเกียรติยศที่ท่านได้สะสมมาหรือจากการสอนจากการเป็นครูบาอาจารย์ ต่างๆตรงนี้จะทำให้ท่านได้รับผลตอบแทนนะครับ นอกจากนี้ชาวราศีกันนะครับคนที่เริ่มต้น นะเริ่มต้น ที่จะเปิดกิจการหรือทำธุรกิจโครงการโปรเจกต์ต่างๆก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทุนให้กับท่านและในช่วงวันที่30พฤษภาคมดาวเจ้าเรือนการเงินเข้าไปสถิตในภพกัมมะ จะส่งผลให้ชาวราศีกันไปจนถึงช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับท่านจะโฟกัสเรื่องของการงาน เรื่องของการประกอบอาชีพหรือได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับธนาคารไฟแนนซ์หรือ บัญชีนะครับหรือเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนี่นะครับ ก็ต้องบอกว่า อาชีพพวกนี้นะครับจะทำให้ท่านมีรายได้ มีเงินเข้ามาหรือได้รับผลตอบแทนเข้ามาการทำธุรกิจการประกอบอาชีพค้าขายก็ได้รับผลตอบแทนได้รับผลกำไรในทางที่ดีมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นถือว่า ช่วงนี้เนี่ยนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าเงินสร้างงานให้กับท่าน ส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ต้องบอกเลยว่าตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ ชาวราศีกันมักจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่ได้จากทางบ้านหรือบุตรธิดาบริวารนำโชคลาภมาให้ท่านซึ่งสรุปแล้วการเงินและโชคลาภของชาวราศีกันในเดือนพฤษภาคมนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีจนถึงดีมากนะครับอันนี้คือในด้านที่1นะครับ ด้านการเงินและโชคลาภต่อมาด้านที่2ด้านที่2จะเป็นดวงการงานของชาวราศีกัน ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธในช่วงนี้ก็จรไปทับภพสุภะสถิต อยู่ในภพสุภะนี่นะครับในราศีพฤษภ ตรงนี้จะส่งผลให้ในเรื่องของการงานของชาวราศีกันนี่นะครับ มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เขามาสนับสนุนมาส่งเสริมในเรื่องของการงาน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจให้ท่านได้ทำงานที่มีความสำคัญให้ทำงานที่มีระดับเพิ่มมากขึ้น หรือทำงานไปแล้วก็มีคนยกย่องมีคนนับถือนะครับจากการทำงาน ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงจากการทำงาน นะครับมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องของการงาน ทำให้ชาวราศีกันในช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าท่านจะไม่ตกงานหรือคนที่ยังไม่มีงานทำ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องนี่แหละคอยแนะนำคอยช่วยเหลือให้ท่านได้งาน นะครับ และนอกจากนี้ชาวราศีกันนี่นะครับ ช่วงนี้เหมาะสมอย่างยิ่งนะที่ชาวราศีกัน ท่านที่คิดอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม นะที่ท่านจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการในหน่วยงานในองค์กรต่างๆนี่นะครับหรือทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จจะมีความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับท่านธุรกิจจะมีการพัฒนามีการเจริญเติบโตไปได้ด้วยดีนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานของชาวราศีกันก็จะประมาณนี้นี่นะครับต่อมาในด้านสุดท้ายเป็นดวงในเรื่องของความรัก ดวงความรักของชาวราศีกันนี่นะครับดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวพฤหัสบดีจรไปทับภพอริในราศีกุมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในภพอรินะครับชาวราศีกัน คนที่มีคู่มีครอบครัวมีคนรักแล้วก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องที่พูดคุยกันแล้วอาจจะมีทะเลาะกันบ้าง หรือเดือดร้อนเพราะคู่ครองเพราะคนรักหรือบางคนบางท่านนี่นะครับคู่ครองคนรักอาจจะกลายมาเป็นคู่แข่งคู่ขัดแย้งของท่านในเรื่องของการทำงานในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวเองที่นะครับ มันจะมีปัญหานะครับเดือดร้อนเพราะคู่ครองอะไรประมาณนี้ส่วนคนที่ยังโสดยังไม่มีคู่ครอง นะครับยังโสดยังไม่มีคู่ครองนะก็ถือว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับท่าน ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับคนโสดนะครับ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าไม่อยากพบไม่อยากเจอไม่อยากเผชิญปัญหาอะไรในช่วงนี้คนโสดก็ต้องเขาเรียกว่าต้องโสดต่อไปก่อนครองโสดต่อไปก่อน หรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับจริงๆก็ให้ชาวราศีกันนี่นะครับ ท่านก็พูด คุยกันสานสัมพันธ์กันไปก่อนอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจแต่งงานหรือ มั่นหมายอะไรกันให้มากนะครับเดี๋ยวมันจะมีทุกข์นะทุกข์กายทุกข์ใจในภายหลังซึ่งก็ถือว่าความรักตลอดเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมนี้นี่นะครับของชาวราศีกัน ท่านก็ต้องระมัดระวังใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุยในการเอาอกเอาใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็จะคลี่คลายลงไปหรือเวลาพูดเวลาคุยคนหนึ่งเป็นไฟคนหนึ่งก็ต้องเป็นน้ำคอยชโลมทำให้ ไฟมันไม่ลุกโชยนะครับอย่าเป็นน้ำมันไปเพิ่มเชื้อไฟให้มันมากขึ้นเดี๋ยวชีวิตคู่ชีวิตรักของท่านมันจะมีปัญหาหรือได้แยกย้ายกันอยู่หรืออาจจะมีปัญหาหนักขึ้นไปจนหย่าร้างกันก็ได้ นะครับ ซึ่ง ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ คือดวงในเรื่องของความรักนะของชาวราศีกันหรือชาวลัคนาราศีกันก็จะประมาณนี้ นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมนะครับของชาวราศีกันหรือชาวลัคนาราศีกัน นะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งย้ำนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ทุกท่านรับฟังด้วยความมีสติ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านตลอดจนชาวลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ